สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เบิ่งสวนอินทผลัมครับ มื้อนี้ก็มาซอยงาน บ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะครับเนาะ มาซอยงานคลุมผ้าเน็ตบักม่วงครับ คลุมหลังคาบักม่วงแดดมันร้อน ขวดน้ำนี่มันหยังดอกมาแต่เข้าห้องน้ำครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนครับ นี่ครับ โอ้ออกดอกดกเต็มต้นเลยครับ งามครับ เบิ่งทางนี้ครับ ท่านได้แต่งเลยครับพี่น้องเพิ่นท่านได้แต่งอยู่ นี่เพิ่นต้องมาตัดแต่งอีก เบิ่งครับ ต้นก็ท่านได้สูงอยู่ โอ้ดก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 ตอนซ่อนอยู่ดีพี่น้อง อยากปลูกไว้อยู่ งามดี ท่านได้แต่งครับ นี่มาซอยงานนี่ครับคลุมหลังคาครับบังแดด แดด มันร้อนอากาศเริ่มร้อนเข้าหน้าร้อนเต็มที่แล้วครับ คลุมหลังคาให้บักม่วง แดดร้อนบักม่วงมันสิ ก้นสอดมันสิไหม้ก่อนนะครับ เอองามงามงามพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่อันนั้นเรามาแต่เข้าห้องน้ำไหมนะ ครับ เดี๋ยว เพิ่นสิหาจ้างคนมาแต่งเพิ่นสิแต่งเพิ่นก็สิตัดดอกครับ ตัดดอกแล้วเอา ที่มันท้ายมัด ไว้มัดใส่กับก้านไว้นะครับเนาะ บ่ให้มันหัก อากาศมื้อนี้ก็น่าสิเป็นพายุฝุ่นเข้าเนาะครับ เป็นหลัวๆจั่งใดมั้งเนี่ย เป็นฟ้า มนๆหลัวๆ อากาศบ่ดีเลยมื้อนี้ มีลมครับมีลม มีลมมีฝุ่นครับ บรรยากาศสวยงามครับ โอ้ยแมงวัน มันก็กำลังให้ปุ๋ยครับอัดปุ๋ยเข้าไปบัดนี้อัดฝุ่นเข้าไป ครับ ปุ๋ยคอก อัดเข้าไปครับ เร่งเจริญเติบโตเลย บรรยากาศสวยงามครับ โอ้ดกดกครับ ได้จักสองต้นจะเอามาปลูกนำอยู่ครับจักสองต้นครับพอได้เบิ่งเล่น บรรยากาศ งามงามครับ โอ้